بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรา ทำความเข้าใจนะครับเรียกว่ากำลังทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่ท่านนบีอิสลามได้บอกกับเราแล้วก็ สิ่งที่เราต้องมีความเชื่อมีความศรัทธานะครับ ไม่ว่าจะ ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่ามีอีหม่านแล้วนะครับก็ต้องศรัทธาท่านนบีอิสลามด้วยในฐานะที่เป็นบ่าวและศาสนทูตของพระองค์นะครับเป็นบ่าวศาสนทูตของพระองค์แล้วก็เป็นแบบฉบับให้กับพวกเราทั้งหลายนะครับ ไม่ได้ศรัทธาอย่างเดียวนะต้องทำตามนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเราเป็นอุมมะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ ไม่ใช่เป็นอุมมะห์นบีอีซานบีมูซานบีนัว นะบางคนไม่เข้าใจนะครับก็ไปทำตามนบีก่อนหน้านี้นะครับ คือเรามีความเชื่อความศรัทธาได้นะครับแต่ว่าการปฏิบัติเนี่ยมันต้องอยู่ในอุมมะห์ใคร เพราะวันกิยามะห์เนี่ยเขาจะแยกกลุ่มนะ อุมมะห์นบีอาดัมก็จะไปอยู่กับนบีอาดัมอุมมะห์นบีมูซาก็มาอยู่นบีมูซานบีอีซาก็อยู่นบีอีซานบีมุฮัมมัดก็มาอยู่กับนบีมุฮัมมัดนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเข้าใจนะไม่ใช่ว่าเราอยู่นบีอุมมะห์นบีมุฮัมมัดเราไปทำตามนบีอื่นนะอย่างเช่นบางคนบอกว่าเราต้องมากวนอะไรนะกวนซูออด้วยกันเพราะว่านบีนัวนี่มาจากเรือนะครับหิวข้าวหิวน้ำแล้วก็เอามากวนกินกันอันนี้ก็เรียกอะไรเนี่ยเอาถั่วมารวมๆกันแล้วมากินกัน นะฮะก็เราก็ทำนะครับเพิ่งถามว่านบีเนี่ยเราสนนบีใครเราอยู่กับนบีมุฮัมมัดนบีมุฮัมมัดไม่ได้กวนนะฮะนบีมุฮัมมัดให้ถือศีลอดอ่ะเราก็ไปถือศีลอดก็แค่นี้นะครับถ้าเรายังเชื่อในปฏิบัติเหมือนกับนบีท่านอื่นแต่ว่าต้องถามเราเองว่าตอนนี้เราอยู่กับนบีไหน นะครับตรงนี้เราสับสนกับตัวเราเอง นะครับเราเชื่อได้นบีนัวนั้นเราเชื่อเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธานะครับนบีซอและห์นบีฮุดอะไรก็แล้วแต่ เป็นความศรัทธาที่นบีมุฮัมมัดให้ศรัทธาแล้วเราก็ต้องศรัทธาด้วยเพราะเป็น25ศาสดาที่ปรากฏในอายะห์กุรอาน แต่การปฏิบัติเนี่ยต้องดูนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้ผมเข้าใจนะต้องดูนบีว่านบีทำแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วมีผลแบบไหนได้ผลบุญไหมต้องนบีบอกอีกนะบางคนเนี่ยไปเอาว่านบี ไปบอกเองว่าทำอย่างนี้ได้ผลบุญเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นนะครับโดยที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้บอกเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะว่า รางวัลเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ตอบแทนโดยผ่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับเรานะครับ นะไม่ใช่เราจะนึกเองแล้วก็เราก็บอกว่าได้ผลบุญเท่านั้นเท่าเท่านี้เท่าจะแก้ปัญหานั้นนี้อ่านอายะนี้สิแล้วจะปลอดภัยอ่านอันนั้นสิแล้วอะไรเงี้ยนะฮะอย่างที่หลายคนเข้าใจมันไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เราอ่านได้ไหมกุรอานอ่านได้กุรอานแต่ได้ผลบุญหรือเปล่าเราไม่รู้อ่านได้มากแค่ไหนผลบุญที่เราได้จากกุรอานก็คือ1ตัวได้10อันนี้แน่นอนเพราะเราพบหะดีษอิสลามนะครับ แต่ว่าเอาอายะนี้ไปอ่านตรงนั้นนะครับอย่างหลายคนเนี่ยเวลาไฟไหม้ก็อาจารย์ขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะปลอดภัยไหมหรืออาจารย์แล้วไฟจะดับไหม หรือฝนจะตกอะไรทำนองเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นการที่ไม่คิด ขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติกันนะครับฉะนั้นเราต้องกลับไปดูนบีอิสลามอย่างเงี้ยท่านนบีอิสลามเนี่ยพูดไว้ในอย่างนี้อันนันยันนะตุฮักกุล ตรงนี้เราเชื่อไหม นะครับนบีมุฮัมมัดบอกว่า สวรรค์เนี่ยมีจริงนะ เชื่อไหม นะครับต้องถามคำถามว่าเราเชื่อไหมว่านบีมุฮัมมัดบอกว่าอันยันนะตุฮักกุลสวรรค์มีจริงถ้าเราเชื่อว่าสวรรค์มีจริงนะเราจะเร่งรีบในการทำความดีก็ต้องทำว่าทำอย่างไรจะได้ไปสวรรค์นะครับทำอย่างไรที่อัลลอฮ์จะตอบสวรรค์เส้นทางไหนที่จะเดินไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือ ความเชื่อแต่นี้ถ้าเราไม่เดินตามที่นบีอิสลามบอกนะแสดงว่าเรายังไม่เชื่อว่าสวรรค์มีจริง หรือเชื่อเหมือนกันแหละแต่ไม่เต็มร้อย นะครับเหมือนทุกวันนี้เราเป็นมุสลิมนะเราก็เป็นแบบไม่เต็มร้อยนะเราเป็นแบบ50 60บางคน40ด้วยซ้ำ นะครับมันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่สมบูรณ์นะ แล้วรางวัลของเราก็จะไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเชื่อให้เต็มร้อยนะครับว่าสวรรค์มีจริงนะครับและการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะ ในอายะห์กุรอานมีมากมายเลยครับว่า คนเหล่านี้อุลัยกะซาบุญญันนะเนี่ยนะครับคนเหล่านี้เป็นชาวสวรรค์เนี่ย เขาทำอะไรกัน เขาเชื่อเขาศรัทธาแบบไหนนะครับ นี่เราต้องกลับไปตรวจไปดูไปศึกษาว่าชาวสวรรค์เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ นะแค่นี้นึงอัมมัดอิบนุยาซิดที่เราเคยได้ยินชื่อเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยถูกทรมานนะครับ ถูกทรมานแล้วก็พ่อกับแม่ก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตานี่เลยครับเขาก็ทรมานเอาไปตากแดดแล้วก็เอาหอกแทงนะครับ ให้อัมมัดออกจากอิสลามอัมมัดไม่ออกครับ ท่านนบีเดินผ่านมาตรงนั้นท่านนบีว่า พวกท่านทั้งหลายเป็นอะห์ลุลญันนะห์พวกท่านเป็นชาวสวรรค์ นี่คือชาวสวรรค์ที่เขายึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ให้ออกจากอิสลามเขาไม่ออกนะครับไม่ออกนี่คือความเชื่อความศรัทธาที่บอกว่าเส้นทางสู่สวรรค์เนี่ยนะครับมันเป็นเส้นทางที่อยู่ในความเชื่อเป็นดับสำคัญ นะฮะที่เราต้องมีความเชื่อพอเรามีความเชื่อเราจะต้องเดินตามความเชื่อนั้นด้วย ว่าเราเชื่อแบบไหนเข้าใจแบบไหนนะครับ เส้นทางสู่สวรรค์มีอะไรบ้างนะครับเช่นนมาดนี่เส้นทางสู่สวรรค์ต้องละหมาดก่อนนะฮะถือศีลอดจ่ายซะกาตเรียกว่ารุกลอิสลามเนี่ยนะครับทั้ง5ประการเนี่ยมันเป็นแนวทางหนึ่งที่จะให้เราทั้งหลายได้เดินบนเส้นทางเหล่านี้และจะเกิด การจะอามัลอิบาดะห์ที่จะเป็นนำไปสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายเหลือเกินนะครับก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะบอกกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าเราเข้าใจ เราศรัทธากันอย่างชัดเจนถูกต้องเต็มร้อยหรือไม่ถ้าไม่เต็มร้อยต้องรีบแก้ไขครับถ้าเต็มร้อยรักษาความเป็นร้อยของเรานั้นให้อยู่สมบูรณ์แบบจนกว่าเราจะกลับไปพบกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเวลาลงนี้หมดลงแล้วครับจะได้กลับมาพูดคุยกันในเรื่องราวเหล่านี้อีกในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้บิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์